แน่นอนเรื่องของน้องดิวอริสราก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้รอเธอกลับมาเพื่อจะมาชี้แจง
ค่ะ
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย
ค่ะ
มันยังไม่ได้เกิดเรื่องของการหมายจับถูกไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
อาจจะเคลียร์กันจบก่อนก็ได้ แต่ว่าดิวจะต้องกลับมาตอบคำถาม เพราะล่าสุดพูดกันแบบภาษาบ้านๆโจทย์ดิวตอนนี้
อืม
ก็เหมือนกับจะปรากฏตัวขึ้นแล้วนะ คือคนที่แบบไม่ชอบ เพราะอาจจะด้วยอะไรก็สุดแล้วแต่ล่าสุดวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ซีแนม
ค่ะ
AF คุณผู้ชมฮะ ไปโพสต์ข้อความว่ายังไงอเมเธออ่านหน่อยสิ
ค่ะ
ซีแนมเขียนว่า
แล้วตอนนั้นทำไมไม่มีใครเชื่อแนมเลยมารุมด่าแนมกันทั้งประเทศรู้ไหมชีวิตแนมแย่แค่ไหนแฮชแท็กดาราสาวโกงเงินท่านหนึ่งค่ะ
โอ้ ล่าสุดเราไปหาซีแนมว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่เรื่องดิวอริสราหรือเปล่าซีแนมว่ายังไงเม
ค่ะ ซีแนมบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์เมื่อปี 2561 ก็คือเมื่อ 7 ปีที่แล้วค่ะตอนนั้นเนี่ยเคยมีประเด็นฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องการทำร้านเล็บร่วมกับคุณดิวตอนนั้นมีการลงหุ้นเพื่อจะทำร้านเล็บ 4 หุ้นในส่วนของทางด้านคุณซีแนมลงไป 1 หุ้น 10% ก็คือประมาณ 600,000 กว่าบาททุกคนลงให้กับคุณดิวไปจัดการเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าคุณดิวเป็นหุ้นใหญ่คือ 60% คุณดิวก็จะเป็นคนไปจัดการเรื่องของสถานที่ตกแต่ง รีโนเวทร้านแต่ปรากฏว่าตอนหลังเอ๊ะทำไมร้านไม่เปิดสักทีก็เลยมีการไปทวงถามทั้งที่ให้เงินไปแล้วจนสุดท้ายคุณซีแนมบอกว่าดิวบอกว่าเปิดร้านไม่ได้นะเพราะว่าติดปัญหาเรื่องของสถานที่ตึกมันทุบไม่ได้รีโนเวทไม่ได้คุณซีแนมบอกอ่ะไม่เปิดร้านไม่เป็นไรขอเงินคืนได้ไหมแต่ปรากฏว่าคุณซีแนมไม่ได้เงินคืนก็เลยตัดสินใจไปโพสต์และเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นปรากฏขึ้นศาลแต่ยังไม่ถึงขั้นฟ้องร้องมีการไกล่เกลี่ยทนายความคุณดิวก็เลยมาเจรจาคุณซีแนมบอกว่ารับไป 100,000 บาทแล้วกันแล้วให้เรื่องเงียบคือคุณซีแนมก็มานั่งคิดไตร่ตรองแล้วว่าขาดทุน 500,000 นะแต่ว่าถ้าเกิดดำเนินการต่อไปมันต้องมีค่าฟ้องร้องค่าทนายเหนื่อยอีกแล้วตอนนั้นโดนสังคมรุมโจมตีจากทางด้านแฟนคลับของคุณดิว
อ๋อเพราะฉะนั้นดิวดังมาก
ใช่
พอมันเกิดเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกอะดิวเหมือนกับหมุนเงินไม่ทัน
อืม
มันก็อาจจะคิดกลับไปในคดีเก่าหรือเปล่าว่าเอ๊ะตอนนั้นอุตส่าห์เอาเงินไปลงทุนกันใช่ไหม
ค่ะ อืม
แล้วอยู่ดันบอกเปิดไม่ได้
อืม
มันก็มีสิทธิ์ที่ซีแนมกำลังจะคิดถึงเรื่องปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่
ค่ะ
และซีแนมบอกตอนนั้นเมื่อหนูพูดไปก็ไม่มีใครจะฟังเขาเลยเพราะดิวดังมากแล้วทุกคนคิดว่าอุ้ยดิวเขารวยถูกไหมฮะเขาจะมาทำอะไรอย่างนี้
ใช่ อืม ค่ะ อืม
คราวนี้ซีแนมบอกก็นี่ไงเรื่องมันเปิดแล้วไงของวันนี้ซีแนมก็เลยยกเรื่องเก่าที่เขาเจอแต่สุดท้ายคดีนี้จบใช่ไหม
อืม เพราะว่าเขาไกล่เกลี่ยตัดสินใจรับเงิน 100,000 แล้วก็เซ็นสัญญายอมความว่าไม่เป็นเรื่องค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็โดนสังคมต่อว่าว่าหิวแสงเกาะกระแสพูดไม่จริงงานในวงการตลอด 4-5 ปีก็ไม่มีเลยแล้วก็ป่วยเป็นซึมเศร้าจากเหตุการณ์นี้ด้วย
โอ้โห
คือเราไม่ได้อยากทับถมหรือไม่ได้อยากพาดพิงอะไรเขาในวันนี้นะเพราะว่า คือเขาทำผิดมันก็ในส่วนของเขาในส่วนของเรามันก็จบไปแล้วแต่ว่าเราก็แค่อยากมาพูดว่าเราโดนอะไร กับการกระทำของเขาในตอนนั้นส่งผลอะไรในวันนี้ใช่แต่ถามว่าเราจะไปทับถมเขาหรือรู้สึกแบบสะใจอะไรกับเขาในตอนนี้เราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเราก็คือเห็นแหละว่าอ้าวแบบอ๋อเหรอมันเกิดขึ้นแบบนี้หรออะไรแบบนี้ก็ ไม่แนมก็ไม่มีความเห็นนะเพราะว่าแต่แค่ก็คิดว่าก็ไม่น่าเกิดขึ้นเลยอะไรแบบนี้
ว่าแบบเป็นเรื่องของเวรกรรมหรืออะไรไหมคะ
หุย ไม่รู้ว่ามันมีจริงไหม <laughs> คือตอนนี้แนมมองในมุมตัวเองมากกว่าว่ามันมีเรื่องก็อาจจะดีในมุมของแนมเพราะมันได้มีกระจ่าง มันมีมุมดีๆวิ่งเข้ามาหาแนมละกันคือตอนเนี้ย
เอาหมายถึงพอมันมีข่าวนี้กลายเป็นว่า
มันมีมุมใช่กลับมาค่ะจากที่แนมอ่ะโดนโจมตีมา5
คนก็เลยย้อนกลับมาดู
ปีเป็นดำมืด
ค่ะ
ตอนนี้มันมีแสงสว่างให้แนมแล้ว
เหมือนเขาเข้าใจเรามาก
ใช่ค่ะแนมตอนนี้แนมดีใจมากๆคือแนมไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะตอนนี้แนมแค่อยากได้พื้นที่หรืออยากได้ความกระจ่างอยากได้พลังบวก
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อย่างที่บอกไม่ได้เป็นการทับถมแต่เขาก็มีสิทธิ์จะเรียกร้องความเป็นธรรมเพราะตอนนั้นเขาพูดก็ไม่มีใครเชื่อเขา
ค่ะ
ดิว อริสรารวยจะตายใช่ไหมเขาจะมาทำอย่างนี้ทำไม พอวันนี้ความมันเปิดแต่ว่าประเด็นคืออย่างนี้ในระหว่างที่ผมกำลังเล่าอยู่ขอเปิดความ luxury ของดิว อริสราหน่อยได้ไหมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเอาจริงคือต้องยอมรับคือเวลาคนเขาหมั่นไส้น้องเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าน้องโชว์รวยหลายครั้งใช่ไหมยกตัวอย่างซิเมเช่นไปอยู่ห้องพักทำไมนะ
พักตึกหรูมหานครพักห้องสุดหรูคืนละ 500,000 บาทตอนที่ไปเที่ยวปารีสค่ะแล้วก็ยังมีสะสมกระเป๋าของแบรนด์เนมแล้วก็สะสมรองเท้าด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีอีกนะคะ
มีอีกเปิดไล่มาเลยฮะนี่เรื่องซื้อรถหรู
ซื้อรถหรู 24 ล้านให้ตัวเองเคยหมดเงิน 1 ล้านไปกับการช้อปปิ้ง 1 วันหมดเงิน 10 ล้านซื้อเครื่องประดับ 1 วันเช่าเรือสำราญ
แต่ประเด็นเรื่องรถเนี่ยก็ถูกสงสัยว่าเอ๊ะหรือจริงๆเนี่ยที่ทำคอนเทนต์เนี่ยว่าซื้อแต่สุดท้ายส่งคืนหรือเปล่ามีอีกใช่ไหมไหนลองดูสักนิดหนึ่งมีไหม
ค่ะ ซื้อรถหรูหลัก 10 ล้านให้แม่เที่ยวงาน EDM เปิดพื้นที่ส่วนตัว 3 ล้านบาท
รู้สึกมีคลิปตัวนี้ใช่ป่ะทีมงานลองเปิดอันนี้ตัวไหนตัวนี้หน่อยดิ เนี่ยคือคนก็ตอนยังไม่เป็นข่าวคนก็อู้รวยเนาะแต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บคนก็แบบเอาละ
ค่ะ
มีใช่ไหมไอตัว EDM เนี่ยไอที่พื้นที่หรู3 ล้านเนี่ยฮะ ต่อมาเอายังหาไม่เจออีกเอาต่อมามีอีกไหมเปิดขึ้นมาอีก ที่ทำให้คนอาจจะไม่ค่อยพอใจน้องเรื่องการใช้ชีวิตแต่เขาก็ยอมรับผิดไปแล้วถูกไหม
ใช่บิน Business Class ไปดูไบวันครบรอบที่คบกับสามีบินไปกลับสิงคโปร์เพื่อเปลี่ยนแหวนแต่งงานและทานข้าวแล้วก็ยังส่งน้องสาวค่ะขึ้น
นี่
Business Class ไปซื้อนมผงแบบกระป๋องให้กับลูกที่สิงคโปร์
ผมดูคอนเทนต์ตัวเนี้ยแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นข่าวแล้วเฮ้ยดิวเขาแบบดีเนาะ แค่จะปั๊มนมซื้อนมให้ลูกเนี่ยบินไปฮ่องกงอ่ะแล้วก็บินกลับเนี่ยฮะช้อปปิ้งวันละเป็นล้านแต่สุดท้ายพอเรื่องนี้มันเปิดปึ้งเอาเลยดิฮะคนหมั่นไส้ไหนมีใช่ไหมมีคลิปตัวอย่างลองขึ้นมาหน่อยสิเนี่ยลองเปิดได้นี่เปิดได้เอาไอ้งานอะไรนะ
ค่ะ
EDM อ่ะโต๊ะละ3
ค่ะ
ล้านเนี่ยฮะ
เป็นยังไงเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่โต๊ะโซน
นี่
VVIP ข้างบนแล้ว ซึ่งเห็นไหมเขาก็จะมีแห่แชมเปญกันเต็มไปหมดเลย แล้วเราก็
พอแล้วเอาสั้นๆพอเดี๋ยวไม่มีเรื่องลิขสิทธิ์